สวัสดีค่ะ ชื่อครูกานต์นารี ธรรมครบุรี เป็นครูผู้สอนในรายวิชาชีววิทยาจากโรงเรียนปากเกร็ดค่ะ อยากที่จะพัฒนาตนเองให้มีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีให้มากขึ้นค่ะ จากเดิมที่เราไม่ค่อยมีพื้นฐานเท่าไหร่นะคะ แต่พอได้เข้ามาก็มีความรู้ทางด้านทฤษฎี และก็ทางด้านทักษะการปฏิบัติเกี่ยวกับเทคโนโลยีมากขึ้นค่ะ สำหรับโครงการ The Educator Thailand นะคะ ก็เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้คุณครูทุกท่านนะคะ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ดึงศักยภาพตัวเองออกมาในการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อเทคโนโลยีให้ทันสมัยกับยุคปัจจุบันค่ะ